1 2 3 สวัสดีนะครับ 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการหมอฤทธิ์ผ่าดาวนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวัน หรรษามหาสนุกประจำในวัน อังคาร นะครับที่ 14 เมษายน 2563 นะ แรม 7 ค่ำเดือน 5 ปีชวด วันนี้ห้ามทำการมงคลใดๆนะครับ จะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆ ห้ามทำการมงคลในวันนี้ เพราะว่า เป็นวันเป็นฤกษ์ เป็นดิถีพิฆาตนะครับ ให้เลิกไม่ได้และเป็นอาวมานโอมนะ เพราะฉะนั้นแต่ถ้าสามารถสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมได้ เป็นมงคลในดวงชะตา นะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกคนปลอดภัย นะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง นะ ขอให้คุณ พักอยู่บ้าน นะครับ กักตัว 14 วันชั่วคราวนะ เพื่อชาติ นะครับ แล้วก็ทำตาม ขั้นตอนนะของกระทรวงสาธารณสุขกรมควบคุมโรค นะ แล้วก็ป้องกันตัวเองนะครับ แอลกอฮอล์นะ ล้างมือเพื่อสุขภาพ นะ ก็ตามรูปบนหน้าจอได้เลยนะครับ จำหน่ายจากโรงงานนะ ก็โทรติดต่อคุณหมี นะครับ 093-695-6429 หรือคุณหนุ่ยก็ได้นะครับ 094-464-4146 นะ ป้องกันโควิด -19 นะครับ ก็ดูแลตัวเองนะ ระมัดระวังนะครับ แล้วก็ตื่นรู้ตลอดเวลา ทำความสะอาดล้างมือบ่อยๆนะ สำหรับผู้ที่ฝัน นะครับ สำหรับผู้ที่มีความฝันในแรม 7 ค่ำ ความฝันในแรม 7 ค่ำ ความฝันจะเป็นจริงตามคำทำนายโดยรวดเร็วนะครับ เพราะฉะนั้นคุณฝันอะไรในวันนี้ก็จะเป็นจริงอย่างรวดเร็วเลยนะ สำหรับผู้ที่นุ่งผ้าชุดใหม่ นะครับ ประจำในวันอังคาร มีทุกข์มากนะ เพราะฉะนั้นก็ใส่ชุดเก่าก่อน สระหัวใหม่ในวันอังคารจะชนะศัตรูนะครับ ตัดผมใหม่ในวันอังคารศัตรูจะทำร้ายใส่โทษ เพราะฉะนั้นคงยังไม่ได้ตัดผมแล้วมั้งนะ ตัดเล็บวันอังคารทรัพย์หายนะครับทาน้ำมันในวันอังคารพลัดพรากที่อยู่ นะครับ โอเคมาถึง เสี่ยงเซียมซีประจำวันกันอย่างรวดเร็วเลยนะครับ เซียมซีประจำในวันนี้นะได้ใบที่ 85 นะครับ โชคชะตาของท่านในช่วงนี้จะได้รับทั้งลาภยศเงินทองนะครับหน้าที่การงานเจริญก้าวหน้า แต่ท่านควรคิดอ่านให้เป็นขั้นเป็นตอนจะประสบผลความสำเร็จ นะครับ ถ้าหากข้ามขั้นตอนเนี่ยอาจจะเกิดความเสียหายเกิดขึ้นได้นะ สิ่งที่คาดหวังในช่วงนี้จะสำเร็จสมหวังดั่งใจ ในด้านความรักของท่านดำเนินไปด้วยความราบรื่นสมหวังสมความปรารถนา ธุรกิจการค้าการขายในช่วงนี้ นะครับสำเร็จลุล่วงด้วยดีจะมีผลกำไรเข้ามา การงานของท่านยังคงต้องอดทนรอคอยอีกสักระยะหนึ่งท่านจะได้งานทำตามที่ต้องการนะครับ คะแนนสอบของท่านถือว่าดีมากในวันนี้ นะในดวงชะตาเกี่ยวข้องกับ คะแนนสอบและการแข่งขันต่างๆมาดูดวงชะตาตามวันเกิดกันอย่างรวดเร็วเลยในวันอังคารนี้ผู้ที่ต้องระมัดระวังมากที่สุด นะครับก็คือคนที่เกิดในวัน จันทร์ คนเกิดในวันจันทร์เนี่ยดาวพระจันทร์เป็นกาลกินีสัญจร1วัน ระมัดระวังเรื่องเสียหายมีปัญหาอุปสรรค นะครับศัตรูเคราะห์กรรมต่างๆนะการตกน้ำตกผ้าการมีแผลเรื้อรัง นะให้คุณระมัดระวังการถูกหลอกถูกลวงด้วยนะครับ คนที่ดีสุดในวันนี้ก็คือคนที่เกิดในวันพฤหัสบดี คนเกิดวันพฤหัสบดีคุณจะมีโชคลาภความสำเร็จเกิดความเป็นมงคลที่ดี ในดวงชะตาของคุณนะมีโอกาสมีโชคลาภด้วย คนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับเจ้าชะตาจะได้รับการสนับสนุน อุปถัมภ์จากผู้หลักผู้ใหญ่ คนที่เกิดในวันอังคารเจ้าชะตาจะมีความมุ่งมั่นตั้งใจมากขึ้น นะครับในทุกๆด้านและจะตั้งใจสิ่งใดก็จะกระทำให้ประสบผลความสำเร็จตามที่มุ่งหวังไว้ คนที่เกิดในวันพุธกลางวันระมัดระวังปัญหาด้านสุขภาพโรคพยาธิต่างๆนะครับเกี่ยวข้องกับการปวดหัวไมเกรน นะ แล้วก็โรคเกี่ยวข้องกับตาทางช่องปากเหงือกและฟัน คนที่เกิดในวัน ศุกร์นะครับวันนี้คุณอาจจะต้องใช้ความอดทนความเพียรความพยายามให้มาก ถึงจะประสบผลความสำเร็จคนที่เกิดในวันเสาร์คุณจะมีอำนาจวาสนาที่ดี มีคนยำเกรงสามารถ ทำในสิ่งนั้นได้นะครับ คนที่เกิดในวัน พุธกลางคืนนะคุณจะมีความมั่นคงเกี่ยวข้องกับหลักทรัพย์บ้านที่ดินที่อาศัยรวมถึงมรดกนะสีที่ควรเว้นในวันนี้ให้เว้นสีเหลืองนะครับสีที่ดีประจำวันสีชมพูสีม่วงสีส้มสีดำเป็นต้น สีดีสุดก็คือสี ส้มสีหมากสุกแล้วก็ สี แดงสีบานเย็นได้นะครับ ทิศที่เป็นมงคลก็จะมีทิศตะวันตกแล้วก็ทิศตะวันออกเฉียงเหนือเป็นทิศที่ดีประจำในวันนี้ นะเพราะฉะนั้นโชคชะตาดวงชะตาในวันนี้ นะครับปรากฏการณ์ผ่าดาวทุลี จากอิทธิพลของดวงดาววันนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายนะครับก็จะมีแต่ดาวศุกร์ติดพิษคุด ตลอดทั้งวัน นะเพราะฉะนั้นก็ให้คุณระมัดระวังนิดนึงทำอะไรโดยความไม่ประมาท โดยเฉพาะคนที่เกิดในวันศุกร์ นะครับอุบัติเหตุต่างๆนะ ดวงชะตาประจำในวันนี้ในด้านการงานนะครับบอกได้เลยการงานคุณจะมีเกณฑ์การติดต่อสื่อสารนู่นนี่นั่น นะจะมีคนสั่งสินค้าผลิตภัณฑ์ของคุณแล้วก็จะมีรายได้เข้ามาวันนี้การงานอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแต่ให้ระมัดระวังคู่แข่งนิดนึง นะครับอาจจะมีเกณฑ์การอิจฉาริษยากันบ้างในเรื่องการเรื่องงาน ในด้านการเงินคุณยังแบกรับภาระอยู่ นะครับขอให้คุณปล่อยวางอย่าไปยึดติดต่อสิ่งใดในเรื่องเงินเงินทองทองคุณหาเงินได้เท่าไหร่เท่านั้นถือว่าดีนะครับส่วนในด้านความรักของคุณ นะคุณก็เป็นคนที่จริงจังในด้านความรักแต่บางครั้งคุณก็ยังลืมเรื่องราวในอดีตไม่ได้ นะความรักของคุณที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นขอให้คุณอดทน นะครับอย่าไปคิดมากต่อสิ่งใดเพราะมันอาจจะส่งผลในด้านสุขภาพ ให้คุณ สุขภาพร่างกายไม่สบายเจ็บป่วยได้นะครับ ในด้านความรักของคุณก็ต้องปล่อยวางไว้ดีที่สุดนะ โอเคมาถึง ดูดวงชะตาตามลัคนาราศีกันอย่างรวดเร็วมาเริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศีเมษ ชาวลัคนาราศีเมษในดวงชะตาวันนี้ดาวเสาร์ ของคุณอยู่ในเกณฑ์ที่ดี นะครับกัมมะเนี่ยเจ้าชะตาจะมีอำนาจในการบริหารกิจการการงานได้อย่างเหมาะสม กับผู้ใต้บังคับบัญชาที่ดี นะครับส่วนในด้านการเงินเนี่ยนะคุณจะเหน็ดเหนื่อยในการหาเงินหาทอง นะครับแต่ขอให้คุณอดทนนะคุณก็จะมีรายได้ผ่านเข้ามาที่ดี ในด้านความรักหมายถึงคุณได้คู่ครองซึ่งขยันขันแข็งในการทำมาหากิน นะในการทำงานต่างๆของ ชาวลัคนาราศีพฤษภ เพราะฉะนั้นบอกได้เลยนะครับวันนี้คุณในเรื่องการงานโดดเด่นมาก รายได้คุณก็จะมีเข้ามาแต่ให้ระมัดระวังนิดนึง นะครับเงินคุณจะหายนะเงินหายให้ตรวจสอบเงินของคุณให้ดี นะ ชาวลัคนาราศีเมษวันนี้คุณได้ฟ้า The Hierophant นะครับ วันนี้คุณไหว้พระสวดมนต์นะปฏิบัติธรรมนิดนึงนะครับจะเป็นมงคลในดวงชะตา มีโอกาสได้เข้าพบผู้หลักผู้ใหญ่การศึกษาเรียนรู้อะไรก็จะประสบผลความสำเร็จนะครับ ในดวงชะตาเพราะว่าดาวพฤหัสบดีในวันนี้ก็ดีมากเป็นสีนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีพฤษภ ชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยนะครับวันนี้คุณอาจจะเหน็ดเหนื่อย ต้องใช้ความอดทน นะให้ดูแลสุขภาพของตัวเองนิดนึงนะครับบางทีคุณทำงานหนักมากจนเกินไปจนไม่ดูแลด้านสุขภาพ ส่วนในเรื่องการเงินของคุณเนี่ยคุณจะมีรายได้พิเศษเข้ามานะครับ จากที่ประจำคุณมีอยู่แล้วคุณก็จะมีรายได้ที่คุณไปทำ อาจจะไปร้องเพลงนะครับไปทำโลกออนไลน์ นะต่างๆก็จะมีรายได้เข้ามา ส่วนในด้านความรัก นะครับคุณจะมีความสุขกับคนรักคู่ครองที่ดีนะชาวราศีพฤษภ ชาวลัคนาราศีพฤษภวันนี้ได้ฟ้าเดอะซัน วันนี้ในดวงชะตาคุณจะมีความสำเร็จโชคลาภที่ดี นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีเมถุน ชาวลัคนาราศีเมถุนในด้านการงานของคุณในวันนี้ อาจจะมีคนคอยจับตาดูคุณอยู่ในเรื่องการทำงาน นะครับก็ขอให้คุณระมัดระวังทำในสิ่งที่ถูกต้องตามกฎหมายและศีลธรรมไว้ดีที่สุด ถ้าถามว่าวันนี้คุณจะได้เงินไหมคุณจะได้เงินเป็นเงินก้อน จะมากน้อยก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นคุณจะมีรายได้เข้ามานะครับ ส่วนในด้านความรักรู้สึกว่าคุณมีความคิดที่จะก่อร่างสร้างตัว นะครับสร้างครอบครัวนะมีเกณฑ์การวางแผนในเรื่องความรัก ชาวราศีเมถุนวันนี้ได้ฟ้า สองไม้เท้า ในดวงชะตาธุรกิจการค้าการขายของคุณ นะครับจะได้หุ้นส่วน partner ที่ดีเข้ามานะและคุณก็รู้สึกว่าตกลงนะว่าโอเคจะทำ นะเพราะคุณได้เลือกแล้ว นะครับไพ่สองไม้เท้าเนี่ยในดวงชะตานะครับนะเพราะฉะนั้นคุณได้เลือกแล้วเลือกสิ่งที่ดีที่สุดนะคุณเลือกหนึ่งไม้เท้าและมือก็ถือพระมหาสัง นะครับถือว่ามีเครดิตที่ดีนะมีโชคลาภด้วยนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีกรกฎ ชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยในดวงชะตาคุณทำงานอย่างระมัดระวังรอบคอบ นะไม่ประมาท ส่วนในเรื่องการเงินการทองรู้สึกว่ามีขีดจำกัด นะครับในเรื่องการเงินของคุณนะ ส่วนในด้านความรักไม่ค่อยดีอาจมีความขัดแย้งทะเลาะกันไม่ยอมกันในวันนี้ ของชาวราศีกรกฎ วันนี้ชาวราศีกรกฎคุณได้ฟ้า The Empress นะครับ วันนี้คุณจะมีเกณฑ์การจับจ่ายใช้สอยมากเป็นพิเศษ นะครับในดวงชะตาเพราะฉะนั้นก็บริหารการเงินของคุณให้ดีนะครับ ต่อมาชาวลัคนา ราศีสิงห์ ชาวลัคนาราศีสิงห์ดวงชะตาในวันนี้คุณจะรับการสนับสนุนอุปถัมภ์จากผู้หลักผู้ใหญ่ที่ดี ถ้าคุณจะขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ก็จะประสบผลความสำเร็จนะครับ ในด้านการงานเนี่ยคุณก็ ถือว่าคุณก็ทุ่มเทใส่ใจดีนะในการดูแลต่างๆ การดูแลรักษาพยาบาล นะส่วนในเรื่องการเงินรู้สึกว่าคุณจะหวังผลประโยชน์มากไปนิดนึง ในด้านความรัก คุณจะสมหวังในด้านความรัก คนโสดให้ขอพรจากองค์พระพิฆเนศนะครับ จะประสบผลความสำเร็จ ชาวราศีสิงห์วันนี้ได้ฟ้าสามเหรียญ นะครับ ในดวงชะตาเนี่ยนะวันนี้คุณก็จะมีงานมีการเข้ามานะครับทำให้คุณมีรายได้ประสบผลความสำเร็จ หรือคุณรู้สึกจะสนใจทำสิ่งใดอยู่ นะครับ คุณอาจจะมีไอเดียอาจจะไปทำ คลิปทำบนโลกออนไลน์อะไรซึ่งมันจะเกิดรายได้เข้ามาที่ดีในดวงชะตาของคุณนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีกัน ชาวลัคนาราศีกันในด้านการงานวันนี้คุณมีความลังเลไม่รู้จะทำอย่างไรดี นะครับ หลายคนเนี่ยนะ เห็นเนี่ยนะก็ งาน ที่ทำปัจจุบันก็มีปัญหาถูกปิดไป บางคนก็ไปทำอาชีพเสริม นะครับ หลายคนเห็นได้ไปทำอาชีพเสริม ไปค้าขายไปทำร้านอาหารบ้างล่ะไปเปิดร้านอาหารของตัวเองบ้างล่ะ อันนี้ก็ต้องสู้ชีวิตต่อไป นะครับก็ขอให้คุณโชคดีขายได้นะ การเงินก็มีเหตุที่จะต้องเสียเงินอย่างไม่คาดฝัน แล้วก็พร้อมที่จะมีรายรับเข้ามาด้วยเช่นกัน ในด้านความรักนะครับ คนรักคู่ครองก็ดูแลคุณเป็นอย่างดี ในดวงชะตาชาวราศีกันวันนี้ได้ฟับ อัศวินถือไม้เท้านะครับ วันนี้คุณจะมีความกระตือรือร้นมาก นะครับ ในด้านต่างๆ มีโอกาสเดินทางแบบไม่ได้นัดหมายด้วยนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีตุล ชาวลัคนาราศีตุลนะครับ ในดวงชะตาในเรื่องการเรื่องงานก็ต้องระมัดระวังปัญหาอุปสรรค ที่จะเกิดขึ้นนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเตรียมความพร้อมในสิ่งต่างๆนะครับ ส่วนในเรื่องการเงินคุณสามารถเก็บเกี่ยวดอกผลผลิตได้เป็นอย่างดี ในด้านความรักคุณจะมีความสุขกับคนรักคู่ครอง บางคนอาจจะมีบุตรมีลูกนะครับ อาจจะมีข่าวดีเข้ามานะ ชาวราศีตุลวันนี้ได้ฟ้า หกไม้เท้านะครับ ในดวงชะตาของชาวราศีตุลวันนี้คุณจะได้รับชัยชนะเป็นที่ยอมรับในสังคม และจะมีชื่อเสียงได้รับข่าวดีนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี พิจิก ชาวราศีพิจิกในด้านการงานของคุณในวันนี้ขอให้คุณมั่นใจได้เลยนะครับ การงานคุณมีความมั่นคงดีอยู่แล้ว การเงินก็มีรายได้เข้ามา แต่ก็ไม่โดดเด่นมากนัก ส่วนในเรื่องความรักไม่ค่อยได้ดั่งใจมากนักในดวงชะตาของคุณ ชาวราศีพิจิกวันนี้ได้ฟับ ราชินีถือเหรียญนะครับ เพราะฉะนั้นในด้านการเงินโชคลาภก็จะมีเข้ามาที่ดี นะให้คุณติดต่อลูกค้าซึ่งเป็นผู้หญิงเข้าไว้ ถึงจะดีนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี ธนู ชาวราศีธนูในเรื่องการงานวันนี้อาจจะมีปัญหาอุปสรรคติดขัดอะไรสักอย่างหนึ่ง นะครับในเรื่องการเงินก็จะมีรายได้เข้ามา ส่วนในด้านความรักคุณก็ใช้ความคิดใช้สติปัญญามากขึ้น กว่าที่จะใช้อารมณ์นะครับชาวราศีธนูวันนี้ได้ฟับ6เหรียญ ในดวงชะตาคุณมีเกณฑ์การทำธุรกรรมนิติกรรมสัญญาต่างๆนะ มีเกณฑ์การรายจ่ายกับบริวารด้วยนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีมังกร ชาวราศีมังกรการงานของคุณให้ระมัดระวังนิดนึง คุณอาจจะถูกจี้งานบางทีงานคุณทำเสร็จไม่ทัน นะครับก็ถูกตามงานได้ ส่วนในด้านการเงินคุณก็รอแล้วรอเล่าเบื่อ นะครับการเงินไม่ค่อยได้ดั่งใจคุณนัก ส่วนในด้านความรักก็เหมือนกันครับ แบ่งรับแบ่งสู้รอการติดต่อสื่อสารจากคนรักคู่ครองยังไม่ติดต่อมาสักทีหนึ่งนะ ชาวราศีมังกรวันนี้ได้ฟ้า2เหรียญ เพราะฉะนั้นในเรื่องการเงินของคุณต้องระมัดระวังนิดนึงคุณอาจจะหมุนเงินไม่ค่อยทัน นะครับแต่คุณมักจะได้แบบเส้นยาแดผ่าแปดนะในนาทีสุดท้ายนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีกุม ชาวราศีกุมในด้านการงานของคุณในวันนี้จะมีคนหยิบยื่นงานมาให้คุณแต่คุณก็ต้องทำด้วยความรอบคอบ ระมัดระวัง การเงินคุณจะมีรายได้เข้ามาอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝัน ความรักของคุณจะมีความสุขคนโสดก็มีโอกาสได้พบคนรักคู่ครองด้วยนะครับ ชาวราศีกุมวันนี้คุณได้ฟ้า The Tower เพราะฉะนั้นในดวงชะตาของคุณเนี่ยระมัดระวังอุบัติเหตุ นะเรื่องช็อกเรื่องตกใจอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝัน นะครับอาจจะตกใจแล้วได้ลาภก็ได้ นะตกใจแล้วได้ลาภทำไงไอ้ยา <laughs> ต่อมาชาวลัคนาราศีมีน ชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยดาวประจำตัวคุณดีมาก วันนี้คุณจะได้อะไรแบบง่ายๆไม่เหน็ดเหนื่อยเลยนะครับคุณมีเกณฑ์การตัดสินใจในด้านต่างๆในด้านการเงินของคุณในวันนี้ก็มีโอกาสได้เงินครับนัดหมายตกลงอะไรไว้เนี่ยก็จะมีเงินเข้ามาแต่ว่ามันจะมีเหตุการณ์บางอย่างมีแรงกดดันเรื่องเงินเรื่องทองเหมือนกับเก็บเงินไม่ค่อยอยู่พอได้มาก็มีเกณฑ์การใช้จ่ายทันทีเลยนะครับ ส่วนในด้านความรัก นะในดวงชะตาของคุณเนี่ยก็ต้องระมัดระวังด้านสุขภาพนิดนึงคุณอาจจะหมกมุ่นในเรื่องความรักมากจนเกินไป ของชาวราศีมีนนะ ชาวลัคนาราศีมีนวันนี้คุณได้ฟ้า6ถ้วย ในดวงชะตาคุณมีโอกาสที่ได้พบเพื่อนเก่ามิตรเก่ารวมถึงคนรักเก่าด้วยนะครับของชาวลัคนาราศีมีนนะครับ โอเค อันนี้คือคำทำนายพยากรณ์โดยภาพรวมในดวงชะตาของทั้ง 12 ราศีสั้นๆนะ ถ้าใครสนใจจะตรวจเช็คดวงชะตา นะครับ ช่วงหลังสงกรานต์ดวงชะตาคุณจะเปลี่ยน นะ จะดีหรือร้ายคุณติดต่อมาหาอาจารย์ได้ นะครับ ตามรายละเอียดที่อาจารย์ไว้ให้ตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะ โอเค อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดแชร์คลิป กดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วย นะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ สลามิดา